ส่วนเรื่อง บิตคอยน์ก็ทำ new high ก็จริงๆก็เป็นเรื่องปกติหนึ่งสองมันก็ต้องมีสามมาพูดมาตั้งนานแล้วนะพูดมาตั้งแต่ว่าอ่าเป็นล้านเป็นล้านแน่ๆคนก็ถามมาเป็นโจ๊กตอนนี้ยังไม่ถึงตอนตอนนั้นยังไม่ถึงล้านบาทนะนะเขาถามว่าล้านล้านดอลลาร์นะครับแบบประชดประชันเราอะนะไม่ใช่ตอนนั้นยังไม่ถึงล้านบาทเลยไม่ใช่แต่ตอนนั้นที่หมายถึงล้านเนี่ยหมายถึงซาโตชิหมายถึงแสนนะแสนหนึ่งเนี่ยมันน่าจะเป็นล้านนะโอ้โหแสนละล้านบาทเหรอครับไม่ใช่ล้านดอลลาร์ <laughs> นี่คือไม่ได้กาวนะไม่ได้กาวเพราะอะไรเพราะวันนี้ก็ได้รับหนังสือจากการลงทุนกองทุนต่างๆนานาซึ่งแม่เขาไปลงทุนเอาไว้เพื่อจะลดหย่อนภาษีอ่ะก็เตือนไปต้องไม่รู้กี่ครั้งแล้วบอกว่ามันมันบริหารไม่เป็นหรอกพวกนี้นะมียังไงมันก็การที่ลดหย่อนภาษีได้บางส่วนมันไม่คุ้มกับค่ากองทุนที่มันลดไปหรอกแต่ก็ไม่เป็นไรทำอะไรก็ทำไปเพราะว่าก็ก็เรียนรู้นะคราวนี้เรามาดูการบริหารกองทุนแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยอย่างเช่นกองทุนหนึ่งสองสามสี่หรือกองทุนสี่ห้าหกเจ็ดอะไรต่างๆนะมันต้องมีการประชุมประชุมของเจ้าของเงินน่ะนะปีละครั้งอ่ะอย่างน้อยอ่ะปีละครั้งการประชุมมันจะมันจะมีสักครั้งหนึ่งไหมที่ผู้ถือเงินเจ้าของเงินเขาจะบอกกับลูกน้องเขาที่บริหารเนี่ยบริหารกองทุนน่ะบอกคุณคุณแบ่งเงินสักนิดนึงมาถือบิตคอยน์ไม่ได้เหรอเพราะเมื่อก่อนถือไม่ได้กฎหมายไม่ให้ใช่ไหมตอนนี้มี อี ที เอฟ แล้วเนี่ยนะคุณก็แบ่งมันนิดนึงสินะคือจริงมาเยอะๆอยากให้เอาเยอะๆไปเลยเหมือนไม่ประเทศอะไรที่เขาที่ที่เอาบิตคอยน์เป็นเป็น legal tender อะชื่ออะไรนะประเทศอะไร
เอ่อเอลซัลวาดอร์
เอออยากให้อย่างนั้นไปเลยแต่คงไม่ได้มันเร็วเกินไปก็บอกขอสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งได้ไหมมาแช่ไว้
จริงๆเอลซัลวาดอร์ก็ allocate ประมาณเปอร์เซ็นต์เดียวนะ
เออเปอร์เซ็นต์หนึ่งได้ไหมเฮ้ยถ้ากองทุนต่างๆนานาเนี่ยถ้าเขาประชุมกันแล้วได้รับข้อเรียกร้องจากสมาชิกอย่างเงี้ยพ่อคิดว่าเขาคงหลุดเข้ามานะสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งจากหลายกองทุนเลยใช่ไหมเราก็ดูเซลมีกองทุน
จริงๆนั่นคือสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้แหละนะฮะก็คือเริ่ม initial allocation เปอร์เซ็นต์หนึ่ง
เออ
เอ่อเพราะว่ามันมันมันเป็นที่พิสูจน์แล้วด้วยว่าการมี
แล้วก็กองทุน
Bitcoin อยู่ประมาณจริงๆมี Bitcoin อยู่ที่จุด optimum นะที่จะลด risk ช่วยลด risk ใน portfolio ด้วยนะฮะสำหรับลูกค้าทั้งหลายของกองทุนก็อยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหลายคนก็จะเริ่ม suggest ว่า add หนึ่งเปอร์เซ็นต์ add สองเปอร์เซ็นต์ add สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
มันสามารถที่จะเพิ่มผลตอบแทนได้เยอะแล้วก็ยังไม่ต้องรับความเสี่ยงในความผันผวนของ Bitcoin มันเป็นมันเป็นแบบมันมันเป็นการตัดสินใจที่ที่
เป็นไปได้ เป็นไปได้
ที่ไม่ได้เสี่ยงอะไรอ่า
นะฮะคราวนี้กองทุนมันไม่ได้มีเท่าที่เราคิดกันนะเฮ้ยกองทุนอื่นอีกล่ะกองทุนบำเหน็จบำนาญนะว่าไง
อืม
เฮ้ยจะเอาไหมสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งโอ้โหนับเงินไม่ถ้วนละเฮ้ยกองทุนน้ำมันล่ะเออโอ้โหกองทุนสารพัดกองทุนเลยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เข้ามาเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องเลยนะครับ แล้วประเทศไทยเราประเทศเดียวเมื่อไหร่ล่ะที่มีกองทุน ที่อื่นนี่ก็เอาไง กองทุนต่างๆที่อเมริกาล่ะ โอ้โห ยุโรปแล้วอะไรต่างๆนานาเนี่ย อย่าว่าแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย ขอแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตายแล้ว นะ มันจะเกิน capital ทั้งหมดของ ของที่เทรด บิตคอยน์อยู่ในขณะนี้แล้ว เพราะฉะนั้นที่บอกว่า หนึ่ง million ดอลลาร์ per หนึ่ง sat เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งซึ่งเพ้อฝันนะ เพราะว่ามันเพิ่มไม่ได้เนี่ย มันยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดล้านเหรอ มันก็อยู่แค่มันเพิ่มไม่ได้อะ
จริงๆเราเห็นภาพนี้ก็ชัดเอ่อ
เออ
ซิมบับ Zimbabwean dollar ใช่ไหม
อืม เออ ใช่ใช่
เอ่อประมาณประมาณหนึ่ง trillion หรือหรือหนึ่งมันหน่วยอะไรก็ไม่รู้อะนะฮะหนึ่ง quadrillion เอ่อ Zimbabwean ดอลลาร์ต่อหนึ่งดอลลาร์
เออเออเออ หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหมื่น trillion เออหนึ่งหมื่น
เออ
trillion ลงมา <chuckles> เหลือหนึ่งดอลลาร์ แล้วตอนนี้ไม่มีค่าแล้วนะ ไปซื้อของเนี่ยเก็บเอาของเอาเงินใส่รถเข็นเข็นไป
อืม
พอไปถึงร้านมัน มันขึ้นราคาแล้ว ซื้อไม่ได้ คือมันเป็นไปได้นะเป็นไปได้
อืม
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง เรื่องหนี้สินเนี่ยนะ ยังไงก็ตามถ้าเงินดอลลาร์มีค่ามากเนี่ยไม่มีปัญญาใช้หนี้หรอก เงินดอลลาร์พังหมดเลยอ่ะ หนึ่ง sat เนี่ยเป็นล้านดอลลาร์เนี่ย โอ้โห ใช้หนี้ไปเลย สามสิบหก trillion ใช่ไหม เรื่องเล็กเลย
อืมอืม
แล้ววันนี้เนี่ยที่คนก็สงสัยกันว่า ใครวะมันช้อนซื้อ อ่า บิตคอยน์ตอนนี้นะ หลายคนก็ชี้ไปที่ไหนรู้ไหม รัฐบาลอเมริกา ไม่ใช่รัฐบาลน่ะ คนที่คุมประเทศอเมริกาอยู่อ่ะ ก็หกตระกูลยิ่งใหญ่ของเขานั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อนาคตเนี่ย มันเห็นชัดเจนว่า เฮ้ย มันจะขึ้นอีกเยอะ ทองคำก็จะขึ้นอีกเยอะนะ ตลาดหุ้นล่ะ ก็จะขึ้นอีก มันจะเก็บเป็นเงินดอลลาร์ทำไมล่ะ ใช่ไหม ทุกอย่างจะขึ้นอีก
คือคือต้องบอกต้องบอกว่า disclaimer นี่มันจะขึ้นอีกในหน่วยดอลลาร์
ใช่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  ถูกต้อง
แต่จริงๆแล้วคือถ้าเราเทียบในหน่วยบิตคอยน์มันสามารถบอกได้ว่าทุกอย่างจะลงนะ
เออ เออ
นะฮะเพราะว่าในในในมาตรฐานของเงินที่แข็งแกร่งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกอย่างเมื่อเวลาผ่านไปจะราคาถูกลงถูกลงถูกลงคนก็จะสามารถใช้จ่ายและซื้อได้มากขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้าเรายังวัดอยู่ด้วยหน่วยดอลลาร์เราจะเห็นทุกอย่างขึ้นเอ่อในวันที่เอ่อในวันที่บิตคอยน์หนึ่งล้านดอลลาร์ต่อซาโตชิผมว่าวันนั้นคงไม่มีใครเทียบราคาบิตคอยน์เป็นดอลลาร์แล้วล่ะมันมันต้องมีมันต้องมียางอายมั้งอะนะถึงวันนั้นเนี่ยนะฮะมันจะต้องแบบคือเงินเงินนี้มันไม่มีหน้าไปสู้ใครละอย่าลืมว่าสกุลเงินสกุลเงินหลักของโลกอ่ะมันไม่จำเป็นต้องอยู่ยงคงกระพันเสมอไปนะฮะ
แต่ที่พูด ที่พูด ก็ที่พูด ถูกต้อง <chuckles> ถูกต้อง
เออแล้วแล้วถ้าเราพูดถึงแค่ยุคปัจจุบันเนี่ยดอลลาร์เนี่ยขึ้นมาเป็นสกุลเงินหลักของโลกเนี่ยร้อยกว่าปีเท่านั้นเองสั้นๆนะนะฮะแป๊บเดียวเองแล้วจับพลัดจับผลูขึ้นมาเนี่ยด้วยด้วยการจะจะเรียกว่าการประกอบสงครามโลกขึ้นมาก็ได้ได้ด้วยซ้ำนะฮะเออแล้วก็เราก็ใช้วิธีแบบ
อือฮึ อือฮึ
เรียกว่ายึดอำนาจหักหลังสหราชอาณาจักรออกมานะแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คืออะไรก็คือปอนด์สเตอร์ลิงถูกไหมอ่าดอลลาร์ไม่ได้มีค่าอะไรไม่ได้มีใครคิดว่ามันจะแบบว่ามีมีความแข็งแกร่งอะไรขึ้นมาก่อนปอนด์สเตอร์ลิงก็มีนะไม่ว่าจะเป็นดัชกิลเดอร์หรือเป็นอะไรคือมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกๆประมาณร้อยสองร้อยปีมันเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยเหมือนกัน และที่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือระบบเงินทั้งระบบเนี่ยหรือว่าตัว medium ทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันก็จะมีการเปลี่ยนครั้งใหญ่ทุกๆประมาณห้าร้อยปีซึ่งเราจะเห็นว่าไอ้ระบบที่เป็นแบบเราเรียกว่าเงิน fiat แบบที่เราเรียกในปัจจุบันเนี่ยคือมีการที่จัดตั้งธนาคารกลางนะฮะแล้วก็มีการผลิตเงินที่ควบคุมโดยอำนาจรัฐแต่ถึงแม้ว่าในยุคแรกเนี่ยมันจะเป็น gold back fiat ก็ตามเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นมาตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆจะห้าร้อยปีละ มันก็ก็พอที่จะได้อายุของมัน นะครับอย่าลืมว่าที่ที่หน่วยเมื่อกี้ผู้ใช้คำว่าเป็นไปได้นะเออคือเราเราไม่อยากให้กาวจนเกินไปแต่ก็กาวแหละนะครับเออใช้คำว่าเป็นไปได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่หนึ่ง หนึ่งล้านดอลลาร์ต่อซาโตชิก็แปลว่าหนึ่ง หนึ่ง บิตคอยน์ก็มีมูลค่าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ถูกไหม นี่ยังไม่ใช่นี่ยังไม่ใช่ estimate ที่กาวที่สุดด้วยซ้ำ
เท่านั้นเท่านั้นเอง
นี่ไม่ใช่ estimate ที่กาวที่สุดด้วยซ้ำถ้าเรากลับไปดูย้อนหลังแบบสมัยซาโตชิยังอยู่นะดูฮาวฟินนี่ดูนิกซาโบเอ่อเขาพูดกันในยุคแรกๆเนี่ยเขาพูดถึงเท่าไหร่เขาบอกว่าถ้าเราคิดง่ายๆนะมูลค่าที่เป็น
เท่านั้นเอง อืม
fair value ของ Bitcoin คืออะไรก็คือถ้า Bitcoin ไปถึงเป้าหมายของมันได้คือมันสามารถเป็นเงินของโลกได้เงินของโลกคือครึ่งหนึ่งของสมการทางเศรษฐกิจทั้งหมดของโลกแปลว่าอะไรมันก็ควรจะมีค่าเท่ากับ จี ดี พี ของทั้งโลกรวมกันอย่างน้อยนะฮะหารด้วยยี่สิบเอ็ดล้านซึ่งมันจะออกมาอยู่ที่ประมาณ ในวันที่เขาคำนวณกันก็อยู่ที่ประมาณเก้า trillion เอ้ยเก้า billion ก็คือ เก้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่ง Bitcoin นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยมีการอัปเดตตัวเลขตรงนี้เนื่องจากว่าเงินดอลลาร์เองมันก็เฟ้อมาเรื่อยๆถ้าวันนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ด billion ยู เอส ดอลลาร์ต่อต่อ Bitcoin นะครับซึ่งยังยังไปไกลกว่านั้นอีกเยอะเลย นะแต่ว่าอันนี้เป็นจุดที่ที่อย่าเพิ่งไปหวังมากเพราะเราผมผมเชื่อว่าเราจะไม่ได้มีวันเห็นราคา Bitcoin ราคานั้น เพราะระหว่างทางที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะฮะมันยิ่งมันมันยังไงมันต้องมีการยอมแพ้เกิดขึ้นระหว่างทางแล้วเพราะฉะนั้นในวันนั้น มันก็จะเกิดสิ่งที่สิ่งที่ชาว Bitcoin พูดกันมาสิบกว่าปีอะความหมายของมันอยู่ตรงนี้แหละ คือหนึ่ง Bitcoin เท่ากับหนึ่ง Bitcoin นะคำว่าหนึ่ง Bitcoin เท่ากับหนึ่ง Bitcoin เนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ขายไม่ขาดทุนฉันถือไว้หนึ่ง Bitcoin มีค่าเท่ากับหนึ่งบิตคอยน์นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะขอ จะขอแทรกตรงนี้ก่อน
อ่า
ก่อนที่จะไปไกลเกินไป
นะฮะ
คือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพื่อจะกาวหรือเพื่ออะไร
อืม อ่า
แต่เพื่อจะสรุปมาว่า เฮ้ย ต้องเรียน
อืม
ต้องเรียน ตรงนี้สำคัญกว่า มันจะเป็นอะไรก็ตาม แต่ต้องเรียน เมื่อถึงวันนั้นเนี่ย เอ็งเรียนจบหรือยัง เข้าใจหรือยัง
อืม
ว่าหนึ่งสองแล้วเล่นเว็บสาม
อืม
ต้องเรียนที่จะพูดทั้งหมดเนี่ย เพื่อจะเห็นความสำคัญว่าต้องเรียน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปขายของ
ต้องสมัคร ต้องสมัครให้ทันต้องสมัครให้ทัน
นะเออ <chuckles> พอจะขายแล้วขายเก่งจังเลย
นะ ต้องสมัครให้ทัน <chuckles> แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พูดถึงว่ากี่กี่ซาโตชิหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยจะเทียบให้ฟังง่ายๆสมัยที่เมืองไทยเนี่ยนะตอนพ่อเด็กๆอ่ะนะอายุก็อ่าสี่ห้าขวบอะไรเงี้ยตังเนี่ยมันมีรู
อืม อืม
นะ
อืมอืม
ตังมันหนึ่งสตางค์ นะแล้วมันเริ่มที่ครึ่งสตางค์ แล้วก็หนึ่งสตางค์นะแล้วมันก็มัน inflation มันเข้ามามันกลายเป็นสองสตางค์ แล้วสองสตางค์ครึ่ง นะแล้วก็ไปสี่สตางค์เออสามสตางค์ไม่เห็นสี่สตางค์แล้วหลังจากนั้นถึงปิดรูกลายเป็นเหรียญกษาปณ์ธรรมดาห้าสตางค์นี่ของจริงนะ ของจริงนะเมื่อก่อนสมัยคุณยายเนี่ยก็ถามว่าเฮ้ยไอ้นี่ของเนี่ยราคาเท่าไหร่ ถ้าบอกว่าไม่แพงนักนะสมัยนั้นเขาเรียกโอ้ยไม่กี่อัดหรอก คือเงินเป็นอัดเป็นรถ อัดนี่มันอัดก็แปดนะ นะเป็นรถก็สิบหกนะเป็นเป็นส่วนของของเฟืองของไพอะไรอีกทีไงเห็นว่ามันนิดเดียว พอมันเปลี่ยนมันพังในที่สุดเนี่ยมันไม่ได้พังว่าจาก ห้าอัดเป็นห้าแสนอัดเป็นห้าล้านอัดไม่ใช่มันเปลี่ยนเลยกลายเป็นสตางค์ เห็นไหมเหมือนดอลลาร์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะเป็นล้านดอลลาร์ต่อซาโตชินะมันเปลี่ยนเลยกลายเป็นอะไรก็ว่าไปเรียกตัวใหม่ นะแต่มันจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยพวกเราพร้อมไหม
อืม
พร้อมไหมมันจะเป็นอะไรก็ตามมันจะอะไรก็ตามมันหนีไม่พ้นทฤษฎีอันนี้หรอก ใช่ไหมตอนที่จะพูดตรงนี้อันนี้คือเรื่อง mindset นะว่าเฮ้ยต้องพร้อมนะ
อืม
เรามีเวลากันอีกไม่นานนะคิดว่าสิบปีเนี่ยเผลอๆ ไปก่อนด้วยซ้ำนะ
อืม
โอเคที่แทรกขึ้นมาก็ตรงนี้จะเน้นเรื่องเรื่องความพร้อมเนี่ย
จริงๆจริงๆเมื่อกี้ที่ที่จะย้ำอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการมองโลกแหละว่าเราอย่ายึดติดอะไรกับอะไรมากนะอย่างที่คุณลุงพูดเมื่อกี้เอ่อพอคุณพ่อพูดถึงเงินสมัยก่อนใช่ไหมมันมีมูลค่าเท่าไหร่เนี่ยคนที่อยู่มานานก็จะเห็น แต่ว่าคนที่อาจจะยังอยู่ไม่ได้นานพอแล้วบางทีเรายังมีความเชื่อในโลกปัจจุบันอยู่บางทีเราจะมองไม่เห็นแล้วเราเรามองว่ามันไร้สาระเป็นไปไม่ได้หลายคนยังบอกว่าเออถ้าแบบดอลลาร์มันเร็วนักทำไมไม่ทิ้งให้หมดก็บอกมันยังไม่ได้เร็วขนาดนั้นในวันนี้ นะฮะแต่ถามว่ามันเสื่อมค่าไปแล้วหรือเปล่ามันเสื่อมค่าไปแล้วมันเสื่อมค่าไปแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเทียบกับแม้กระทั่งทองคำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง flexible ตรงนี้อ่า การที่เราจะ flexible ตรงนี้ได้เนี่ยก็คือกลับมาเรื่องของของการลงทุนเป็นระบบเนี่ยแหละ